สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับสวัสดีพี่วิ่งน้องชาว YouTube ครับ สวัสดี ทีมงานทุกทีมงานครับ หมดฝนแล้วครับออกพรรษา เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว รถใหม่ครับ พอดีมี ทีมงานครับทีมงานใหม่เพิ่น มาซื้อดินน้ำครับเพิ่นออกรถมาใหม่เดี๋ยวจะพาไปรีวิวครับ ตรงนี้หน้างานก็อยู่ ตำบลหินงมครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เป็นงานของน้องๆทีมงานครับ น้องนัทบันเบิดนี่ครับรถน้องนัทบันเบิดเบิดพาณิชย์แต่ก่อนวิ่งอยู่สังกัดเบิดพาณิชย์ ออกมาพร้อมๆกันกับเพิ่มทรัพย์ครับ นี่ครับพบกับ โชเฟอร์สุดหล่อครับน้องนัทครับนี่ วันนี้มีวิ่งหน้าดินประมาณ 30-40 เที่ยว เดี๋ยวพามาชมครับนี่ นี่ครับสภาพบ่อ โชเฟอร์เจ้าถุงทองเราก็คือเก่าครับพี่น้องบ่มักแอร์เพื่อนนี่ เปิดแอร์แล้วหายใจไม่ออก นี่ครับทางบ่อ อาจจะคุ้นหูคุ้นตาครับเพราะว่าบ่อนี่ก็เป็นบ่อที่ผมขยายเฮ็ดบ่อตกปลาครับทำบ่อตกปลา ก็ตอนนี้ก็ จะมาลอกนาต่ำครับลอกนาดินออก เดี๋ยวจะมารีวิว ฮีโน่ Mega 500ครับ เครื่อง HO7E ครับ225แรง นี่ครับ ซื้อมาใหม่ครับ เพิ่ง ใส่ดินครับนี่ เพิ่งโดนดินเลยนี่ ดูสภาพโดยรวมสีน้ำเงินแก้วครับนี่ เสียงเครื่องนิ่มมากพี่น้อง ออกมาจากอู่ ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้อู่เดี๋ยวถามข้อมูลกับเจ้าของรถ รู้แต่ว่านี่ครับการลงทุน ถามน้องนัทบ้างครับว่า ธุรกิจดินเป็นยังไงปีนี้ เป็นไงครับธุรกิจดินเป็นไงครับปีนี้คืออยู่บ่
โอเคครับ
เออ
นี่โอเคครับ
โอเคแต่ว่าลงทุนสูงครับรถดำ
รถเบิดหลายครับ
แต่ว่ารถดำแต่ละคันลงทุนเกือบครึ่งล้านครับ โดยเฉพาะคันนี้ครับนี่900,000 ทอน 10,000ครับนี่ครับ890,000ครับนี่คันนี้ คืนล้อคืนล้อคืนล้อ โอ้จมสองคันคืนล้อกันเดี๋ยวเพิ่นไปอยู่คันนี้กันเดินหน้าพี่คืนล้อ จมครับพี่น้องจม หมุนหมุนขึ้นให้เพิ่นไปอยู่คันนั้นกัน เออหมุนล้อขึ้นหมุนล้อขึ้น เออ มา ครับพ่อ ติดครับติดติดติด รถแมคโครกวนาซิ่งครับกับพื้นวืบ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 เลยครับ ติดแล้ว นี่ครับ ถามเจ้าของรถก่อนซื้อมาอะไรครับคันนี้89นี่ครับเบิ้งครับราคา89ฝากถึงพี่ๆน้องๆที่จะออกรถดำนะครับ ต้องมีเงินล้านกันไปครับ เห็นแก่ดินนี่ก็ มีแต่คนจมมาแพงมาแพงครับก็จะได้เงินล้านคืนเบิ้งครับเบิ้งสภาพ รถราคา890,000 บาท ออกจากอู่เลยครับนี่ อู่หันษาเป็นรถอู่ของอู่หันษาครับสามพาด ทางสามพาดครับ ไปออกมาแถวแถวเดียวกันพวกเราครับกับรถ หนองคายดินด่วน รีวิวท่อเอสครับนี่ สวยครับรถคันนี้ พี่น้อง จัดว่าสวยครับ สมราคา สมราคาครับ เบิ่งภายในครับพี่น้องพาเบิ่งภายใน แอร์เย็นครับ แอร์เย็น โอ้ถือว่าสภาพใหม่ครับนี่ ถือว่าสภาพใหม่ครับ แผงประตูครบ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์ครับ ไมล์ยังไม่ขึ้น